เรื่องแก๊สที่ว่ายาก ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงโจทย์ยากๆ โจทย์แปลกๆ แล้วมาทำไปพร้อมกัน เอาแบบเรียวๆ เอาแบบสนุกๆ มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยในข้อที่ 1 เวลาที่เราเจอโจทย์สำคัญที่สุดเลยก็คือจะเริ่มจากตรงไหน แนะนำจากใจเลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นแก๊สให้เริ่มจากสูตรเดียวค่ะ นั่นก็คือ PV เท่ากับ nRT เราไปดูโจทย์บอกอะไรมา เราก็เขียนเอาไว้เพื่อกันการพลาด โจทย์บอกอุณหภูมิ โจทย์บอกความดัน แล้วก็ยังบอกความหนาแน่นมาด้วย หากบอกความหนาแน่นมา ในโจทย์ข้อนี้เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นความหนาแน่นได้ เราจะเปลี่ยนให้กลายเป็น P เท่ากับ G ส่วนด้วย MW RT แล้วนะคะ เราก็เอา MW ไปไว้ด้านนี้ จะได้กรัมส่วนด้วย V คูณด้วย RT นั่นเอง และในสูตรนี้ของเราก็คือสูตรที่เราจะได้เอามาใช้จากนี้ไปจนนิรันดร์สำหรับการหาความหนาแน่น เราไปดูกันค่ะว่าจะแทนยังไง ในโจทย์นะคะให้ความหนาแน่นมา เขาบอกว่าอากาศที่ระดับความสูง 10 กิโลเมตรเนี่ยจะมีอุณหภูมิลบ 50 องศาเซลเซียส และถ้าเกิดความดัน 0.26 ความหนาแน่นจะเป็นเท่าไหร่ เจอแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีการแทนค่า 2 รอบ เพราะว่ามีความดัน 2 รอบนั่นเอง เรามาลองดูกันเลยค่ะว่าเราจะใช้วิธีไหนดี บางคนบอกว่าครูนัทขาเราใช้แบบนี้ได้ไหม MW แล้วก็ DRT PMW เท่ากับ DRT โอ้ my god ได้ค่ะ คือบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ มีการกำหนดความดันมาให้2ค่า ปริมาตรมาให้2ค่า เราจะต้องใช้การเทียบกันระหว่างเงื่อนไขที่1กับเงื่อนไขที่2 และอะไรคงที่เราก็จะตัดตัวนั้นออก R คงที่ตัดแน่นอนนะคะ D อย่าไปตัดนะคะ เราต้องการหา ตอนนี้ MW ก็คงที่ค่ะ เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นแก๊สชนิดเดียวกัน เราไปต่อกันเลยค่ะ เราแทนความดันที่ 1 ATM D ตัวแรกของเราใช้ 1.2 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตร อุณหภูมิที่เราใช้ตอนแรกคือ 15 บวกด้วย 273 เลข 273 ไม่ใช่หวยงวดนี้ แต่เป็นการเปลี่ยนเป็นเคลวิน ได้ไม่ได้ ได้นะ ไปต่อกันที่ P ตัวที่ 2 ก็คือ 0.26 หารด้วยความหนาแน่น และ T เขาใช้เป็นลบก็ลบมาด้วยนะจ๊ะ อย่าคิดว่าลบลบกลายเป็นบวกนะ ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลขเนี่ยดูจะยากลำบากเหลือเกิน เรามาทำไปทีละตัวดีกว่านะคะ ตัวแรกค่ะ 15 15 บวกด้วย 273 15 บวก 273 ได้ 288 คูณ 1.2 ได้ 345.6 เรามาดูกันต่อที่ 0.26 ส่วนด้วย 273 ค่ะ ลบด้วย 50 ออกมาได้ 223 ตัวนี้มี d อยู่ด้วย อย่าลืมนะคะ มันคอลอแคแลอยู่ตรงนี้ อย่าตาลายเป็นเลข0นะจ๊ะ และบางคนก็ทำมาแล้วนะคะ เอา0คูณตลอดทั้งสมการ เราจะไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เอาละค่ะ ย้ายข้างมา 2 2 3 แล้วก็หารด้วย 3 4 5 กลายเป็น 3 4 6 แล้วกันนะคะ เพื่อให้เลขจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ อันนี้ก็คือ 1 ส่วน d กลับขึ้นไปให้กลายไปเป็น d เดียวดีกว่านะ 3 4 6 คูณ 0.26 ส่วนด้วย 2 2 3 เท่ากับ d ค่ะ กลับด้านเฉยๆนะคะ เอามาคราวนี้นะคะ 3 4 6 คูณด้วย 0.26 ปั๊บ หารด้วย 2 2 3 ค่ะ ได้ 0.40 นั่นเองนะคะ เห็นไหมเป๊ะเลยนะ หน่วยออกมาตามนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ความหนาแน่นเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หน่วยที่ได้ก็จะต้องเป็นกิโลกรัมต่อด้วยลูกบาศก์เมตรนั่นเอง นี่ค่ะ ลูกบาศก์เมตรเหมือนเดิมนะคะ ก็ออกมาตามนี้เลยนะ โอเคไหมคะ แล้วตรงไหนคะครูนัทขาความดันรวม อันนี้ไม่มีค่ะ ยังไม่เจอ นะ คือเวลาที่พูดถึงความดันรวมความดันย่อยเนี่ย ครูอยากจะให้เราได้จินตนาการไปพร้อมครูต่อจากนี้ ต่อจากนี้ค่ะ ต่อจากนี้ โอเค อ่ะมา โอ๊ยคันจมูก เกาได้ไหมอ่ะ เกาแล้วอ่ะ อ่ะ เกาแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็ไม่มีการตัดต่อด้วยนะ ไม่ตัดหรอกนะ คือแบบอะไรที่มันดูแบบ original นะคะ ครูเชื่อว่าเราก็รับได้แหละ <laughs> สภาพเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะนะคะ เราจะมาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการผสมแก๊ส เวลาที่โจทย์เขาจะพูดถึงการหาความดันรวมหรือความดันย่อย สิ่งแรกที่จะต้องเจอเลยนะคะ ก็คือมีแก๊สมากกว่า 1 ชนิดผสมกัน อย่างเช่นในท่อนี้ค่ะ ผสมกันด้วยไฮโดรเจน นีออน และก็ฮีเลียมนะคะ โดยแต่ละตัวเนี่ยนะคะ มีปริมาตรอยู่ที่ 2 4 แล้วก็ 1 ลิตรนะ อันนี้เขียนไว้ก่อนละกันสำหรับตัวไฮโดรเจน นีออน แล้วก็ฮีเลียม นี่นะคะ ได้ตามนี้เลยแล้วก็มวลออกมานะคะตัวนี้ไฮโดรเจนอันนี้นีออนแล้วก็ฮีเลียมนะคะโจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าความดันของแก๊สแต่ละชนิดก่อนเปิดวาล์วนะคะก่อนเปิดวาล์วเป็นเท่าไหร่ Oh my god ก่อนเปิดวาล์วเหมือนเดิมค่ะถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกในเรื่องกฎของแก๊สก็เริ่มต้นจาก PV เท่ากับ nRT ไว้เลยนะคะ PV เท่ากับ nRT ไว้เลยคราวนี้ก่อนเปิดวาล์วเนี่ยเราได้อะไรมาแล้วบ้างเราได้อะไรมาแล้วบ้างเราได้ปริมาตรค่ะตัวแรกเลยนะคะของไฮโดรเจนไฮโดรเจนของเรานะคะ P ติดเอาไว้ไฮโดรเจนก็คือ2ค่ะ จำนวนโมลนะคะก็คือ 2.02 หารด้วย 2 ค่ะมาจากไหนคะครูนัทขา มาจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า G ส่วนด้วย M double G ส่วนด้วย M double นะคะก็คือโมลนั่นเอง R ยังคงใช้ตัวเดิมค่ะ 0.0821 แล้วก็คูณด้วย T ค่ะอุณหภูมิอยู่ไหนอยู่ข้างบนไงนี่ไงนะคะใจเย็นๆนะคะเราก็ค่อยๆหาค่อยๆแกะไปนะ27 องศาก็อย่าเอามาใช้นะคะเราต้องใช้เป็น27บวก273ค่ะเราจะได้ออกมาเป็น P ใจจริงเนี่ยเห็น2กับ2ก็อยากตัดกันแล้วกลายเป็น1นะคะก็ตัดกันแล้วล่ะนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะคิดเลขมาสิ27บวก273ได้300แล้วก็คูณด้วย 0.0821 ได้ 24.63 นะคะแล้วเราก็เอามาหารด้วย2จะได้ออกมาเป็น 12.3 ATM เยี่ยมนะคะนี่เลยนะคะเห็นไหมบอกแล้วนะคะว่าเราจะเริ่มยังไงก็เริ่มจาก PV เท่ากับ nRT เริ่มจากสูตรนี้ยังไงก็ไม่ผิดนะคะไปต่อกันที่นีออนค่ะนีออนก็ยังคง PV เท่ากับ nRT เหมือนเดิมแต่ใดๆเลยนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนปริมาตรตัวนี้ให้กลายเป็น4 N ตัวนี้เราจะใช้เป็น 30.39 นีออนของเราก็น่าจะเป็น 40 ดูตารางธาตุแล้วกันนะเรียกว่าน่าจะไม่ได้แหมนะคะนีออนนะคะนี่ค่ะอยู่ฝั่งนี้มองเห็นใช่ไหมนีออนนะคะคือ20โอ้โหไม่ใกล้เคียงเลยนะคะ <laughs> โอเคนีออนของเราก็คือ20ค่ะแล้วก็ไปต่อที่ 0.0821 แล้วก็ตามด้วย300ค่ะอุณหภูมิตรงนี้ได้27องศานะคะแต่ด้วยความที่เมื่อกี้นี้ครูคำนวณมาแล้วค่ะเมื่อเราใช้27องศาแล้วก็คูณ300เนี่ยมันได้ประมาณ 24.6 ไม่ใช่สูตรลัดนะคะแต่คูณกันแล้วไงจำได้นะคะจำได้ก็เอามาใช้ได้เลยนะดังนั้นค่ะเลขที่ออกของเราในงวดนี้เราจะเอา 30.39 คูณด้วย 24.6 แล้วก็หารด้วย 2 4 เป็น 80 ปั๊บออกมาได้ 9.34 นะคะ เอาแบบใกล้เคียงแล้วกันนะ 9.34 แต่ถ้าเกิดว่าเรามันเป็นข้อกาเราก็ใช้ 24.6 ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดข้อเขียนไม่ให้ใช้นะ เราก็ต้องกดเครื่องคิดเลขตามตัวเลขต่อไปนี้เลย อันนี้คือครูใช้จุดทศนิยมแค่1ตำแหน่ง มันก็เลยดูมีความคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยนะ ตรงจุดทศนิยมนั่นแหละนะคะ ไปต่อค่ะ ไหนๆก็ไหนๆ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือแก๊สฮีเลียม ฮีเลียมของเราได้ปริมาตรก็คือ 1 แล้วก็ n ของเราก็คือ 2 ส่วนด้วย 4 ค่ะ 0.0821 นะคะ แล้วก็คูณด้วย 300 ตัวนี้เราก็คิดเลขกันออกมาเหมือนเดิมค่ะ 2 คูณ 0.0821 คูณด้วย 300 แล้วก็หารด้วย 400 โอ้โห ตัวเลขนะคะ เราก็จะดู อุ้ย หาร 1 โอเค ทำไม 0.13 เอาใหม่ ขออีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ปริมาตรคือ 1 ลิตร โอเค แล้วก็ฮีเลียมนะคะ ก็คือ 2 โอเค อ่ะ เอาใหม่ ขออีกทีนึงแล้วกันนะคะ 2 คูณ 0.0821 คูณด้วย 300 หารด้วย 4 ออกมาได้โอเคค่ะ 12.315 แม่เครื่องคิดเลขยี่ห้อนี้นะคะ มันติดอยู่ใน iPad อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะโทษมันก็ไม่ได้ นี่ค่ะ ATM อู้มองเห็นไหมเนี่ย เห็นนะคะ ครูนัทรู้ได้ไงว่ามันผิดก็มีเฉลยอยู่นะคะ ครูจดมาไว้ โอเค นี่ก็คือตัวแรกนะคะ ก็คือการที่โจทย์เขากำลังจะบอกว่าก่อนเปิดวาล์วเนี่ยนะ ไอตัวความดันในแต่ละท่อมันมีค่าเท่าไหร่กันบ้างนะ คราวนี้ค่ะ เรามาดูหลังเปิดท่อกันบ้าง พอเปิดวาล์วปั๊บ โอ้โห เหมือนปล่อยหนูอะค่ะ เหมือนปล่อยหนูนะ เหมือนกับเวลาเลิกเรียนนะจ๊ะ โดยเฉพาะเด็กอนุบาลนะคะ ไม่รู้จะรีบกลับบ้านไปไหน กลับไปก็ไม่ถือว่าจะได้ทำอะไร ก็ไปอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหม แต่ก็เหมือนกับกรูออกมานะคะ แก๊สไฮโดรเจนก็วิ่งมา แก๊สฮีเลียมก็วิ่งมา เอาผสมกัน นีออนก็ไปทางนั้น นีออนก็ไปทางนี้ ฮีเลียมก็ไหลไปไหลมา คราวนี้มันจะมองแตกต่างกันแล้วนะคะ การที่มันมีการเปิดวาล์วเนี่ย แก๊สทั้งหมดนี้จะถูกผสมกัน สิ่งเดียวที่นักเรียนจะต้องจำให้ได้นั่นก็คือโมลรวมของแต่ละตัวนั้นจะมีค่าเท่ากับโมลรวม เราสามารถเอาโมลของแก๊สนั้นบวกกันได้ โมลของแก๊สนั้นบวกกันได้ นั่นก็คือโมลของไฮโดรเจน บวกด้วยโมลของตัวนีออน แล้วก็บวกด้วยโมลของตัวฮีเลียม บวกกันได้นะคะ แล้วเราก็ยังคงกลับมาที่สูตรเดิมค่ะ PV ส่วนด้วย nRT N ของเรานะคะ เอาไปไว้ เดี๋ยวนะ อ่ะ ย้ายให้ดูก่อน ย้ายให้ดูก่อน จาก PV เท่ากับ nRT เราย้ายตัว RT ตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ เอามาไว้ฝั่งนี้ซะ เราจะได้อะไรออกมาคะ เราจะได้ N ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย PV นะคะ RT เท่ากับ PV RT บวกด้วย PV RT บวกด้วย PV แล้วก็ RT เนี่ยค่ะ 3 ตัวก็ PV RT ไปเรื่อยๆ ดูแล้วเหนื่อย ใช่ไหม เหนื่อย แต่เราสามารถตัดตัว R กับ T ได้ เพราะมันอยู่ใน temperature เดียวกัน นะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ P ของเราคือ P รวม อยากจะรู้ V ปริมาตรก็ต้องเป็น V รวมนะจ๊ะ เอา V ทั้งหมดบวกกัน ตัวนี้ 4 ลิตร ตัวนี้ 2 ลิตร ตัวนี้ 1 ลิตร เอาบวกกันได้เท่าไหร่ 5 6 7 ได้ 7 ลิตรนะคะ เราจะแบ่งค่ะ ความดันในตัวนี้ ความดันที่เราหาได้ตอนแรกของไฮโดรเจนก็คือ 12.3 นะคะ ปริมาตรไฮโดรเจนนะคะ ก็คือ 2 ลิตร เอามาคูณค่ะ เอามาคูณนะคะ แล้วก็บวกด้วยนีออน นีออนความดันเราหาได้คือ 9.27 ครูใช้ตัวนี้เลยนะคะ 9.27 แล้วก็คูณด้วย V ของนีออนก็คือ 4 แล้วก็บวกไปอีกค่ะ หมดและหมดที่นะคะ บวกกับตัวฮีเลียมนะคะ ก็คือ 12.3 ปริมาตรคือ 1 ค่ะ ตอนนี้เราต้องมาวัดใจกันที่การคิดเลขแล้วนะคะ ตอนนี้เราต้องมาวัดใจที่การคิดเลขกันแล้ว มาไหนๆก็ไหนๆ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆนะ อ่ะ 12.3 คูณด้วย 2 ปั๊บ แล้วก็บวกด้วยอาศัยวงเล็บแล้วกันจะได้คูณได้ง่ายๆเลยนะคะ 9.27 คูณด้วย 4 แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็บวกด้วย 12.3 นะคะ คูณด้วย 1 จริงๆเราไม่ต้องคูณก็ได้นะคะ แต่มันมือไปหน่อยนะ หาร 7 ค่ะ ได้ออกมาก็คือ 10.48 นะคะ เอา 7 ตัวนี้มาหารแล้วด้วยนะ นี่ค่ะ 10.48 ATM อ้าว ตัวนี้ไม่ได้เขียนเฉลยไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็คือวิธีการหาความดันรวม หลักการสำคัญก็ยังคงเป็น PV เท่ากับ nRT นั่นแหละนะ แต่ก็อย่าลืมอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเวลาที่พูดถึงการผสมแก๊ส สิ่งที่จะผสมกันได้ นั่นก็คือโมลนั่นเองนะ ดังนั้นเวลาโจทย์ของเขาให้ คันจมูกอีกแล้วอ่ะ ขอเกาก่อน <coughs> เกานิดนึง กินน้ำด้วย <coughs> ถ้าเกิดมีทีมงานก็ดีนะ จะได้ช่วยกันตัดต่อ แต่ไม่มีทีมงานนะคะ ก็คือ เต็มที่ <laughs> เต็มที่ ไปกันต่อค่ะ เมื่อกี้นี้เข้าใจนะ สรุปให้อีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือความดันรวม V รวมเท่ากับความดันของไฮโดรเจน คูณนะคะ V ของไฮโดรเจน บวก P ฮีเลียม แล้วก็ V ฮีเลียมนะคะ แล้วก็บวกด้วย P นีออน V นีออนนะคะ มีกี่ตัวก็บวกกันไปเลยนะ ตามหลักของโมลจะต้อง บวกกันได้นะ ไปต่อค่ะ โอ้โห เจอโจทย์แบบนี้หนูหยุดแล้วค่ะ หนูข้ามไปเลยนะคะ หนูข้ามไปเลย ใจเย็นๆค่ะ เจอโจทย์แบบนี้เนี่ยเราดูที่ สิ่งที่เขาถามก่อน โจทย์อยากจะรู้แค่ว่าความดันย่อยของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในของผสมนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ อยากจะหาความดันย่อยของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำยังไงดี คิดอะไรไม่ออก PV เท่ากับ nRT เขียนไปอย่างนั้นแหละค่ะ สบายใจ <laughs> นะ เขียนให้สบายใจไว้ก่อน อ่ะ จะทำอะไรก็ค่อยไปว่ากันต่อนะคะ สิ่งที่เขาบอกคำแรกมาเลยค่ะ คือคำว่าผสม เมื่อไหร่มีคำว่าผสมแก๊สเมื่อไหร่นะคะ โมลรวมของเราก็จะมีค่าเท่ากับโมลของแก๊สที่ 1 ค่ะ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ บวกด้วยโมลของแก๊สที่ 2 ค่ะ ก็คือไนโตรเจน เขาบอกว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในภาชนะ 0.5 ลิตร 25 องศาความดัน 1 ATM เมื่อผ่านผงแคลเซียมออกไซด์นะคะ แล้วก็ทำให้เกิด แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์มานะคะ เมื่อถ่ายเทแก๊สไนโตรเจนที่ไม่เกิดปฏิกิริยาไปใส่ลูกโป่งนะทำให้ลูกโป่งพองขึ้นจนมีปริมาตร 0.15 อุณหภูมิเท่านี้ และความดันเท่านี้ อ่ะ ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไป โมลรวมของเรานะคะ ก็จะต้องหาได้จากการที่เราไปดูว่าเราหา PV เท่ากับ nRT ได้ไหม PV ส่วนด้วย RT นะคะ แล้วก็ PV ส่วนด้วย RT แล้วก็บวกด้วย PV ส่วนด้วย RT เขียนทำไมก่อน สบายใจ นะ คือเวลาที่เราอยากจะตั้งหลักหากับคำตอบอะไรสักอย่างเนี่ย มีอะไรในหัวเขียนมาไว้ก่อน <laughs> มีอะไรในหัวเนี่ยเขียนมาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะคะ คือ สังเกตไหมว่าทำไมครูไม่บอกเป็นแพทเทิร์นเลยอะค่ะ ครูนัทขาบอกเลยค่ะว่าโจทย์แบบนี้ใช้สูตรไหนดี ใจจริงอะครูก็อยากบอกแบบนั้นเหมือนกัน ง่ายสำหรับครูด้วยนะคะ เอาละค่ะนักเรียนค่ะโจทย์แบบนี้ใช้สูตรนี้นี้แบบนี้ได้เลย แต่อะไรเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ พอเหตุการณ์จริงเกิดขึ้น เราไปเจอโจทย์ที่มันยากกว่านี้ ไปเจอโจทย์ที่มัน advance กว่านี้ เราเริ่มไม่เป็นไง ใช่ไหม เราเริ่มไม่เป็นครูก็เลยมาแบบว่า พอให้ ลูกไม่ใช่ ให้นักเรียนนะคะ เอาโจทย์มาให้ จากนั้นใครที่ส่งโจทย์มาครูเอามาอัดเลย แล้วนี่คือคำตอบที่เขาวงเล็บมาให้นะคะ ประเด็นที่สำคัญก็คือ เราเจอโจทย์พร้อมกัน เราเจอโจทย์พร้อมกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ครูมีครูก็ค่อยๆไล่ออกมา เค้นออกมาจากสมองน้อยๆ เหมือนกัน ดังนั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆทำไป ไม่ได้ก็ไม่ได้ เลิกแค่นั้นเอง ใช่ไหม <laughs> ต่อ โอเค โจทย์เขาบอกต่อนะคะว่า คือตอนผสมเนี่ยนะ ตอนผสมเขาได้ P คือ 1 ATM แล้วของเขานี่คำว่าผสมนะคะ เมื่อมีการผสมของตัว 2 ตัวเนี้ย เราก็แทนเลยค่ะ โจทย์เขาบอก V มาใช่ป่ะ บอก T มาแล้วก็บอกความดันรวมมานะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนออกมาเลยค่ะ ก็คือ P คือ 1 ส่วน V คือเท่าไหร่ V ก็คือ 0.2 0.5 นะคะ แล้วเราไม่รู้ N รวมค่ะ ก็เขียนเอาไว้ R ก็ยังคงเป็น 0.0821 นะ ขอขยับตรงนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวทดเอาไว้ด้านนี้ก่อน จากนั้นไปต่อที่อุณหภูมิที่ 25 บวกด้วย 273 เอาละตอนนี้เราจะได้ NT เอามาทำไม เฮ้ ก็เดี๋ยวค่อยๆไป แม่ใจเย็นๆนะจ๊ะ บอกครูนี่แหละนะ ไม่ได้บอกคนอื่นเลยนะ หามาไว้ก่อน ไหนๆเขาก็ให้มาแล้วก็ต้องมีได้ใช้แน่ๆแหละ 25 บวก 273 นะคะ ตึ๊ด ต้องใส่วงเล็บ 2 รอบด้วยนะ ถ้าเกิดว่าในมือถือก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมันจะออกมาไม่ค่อยตรงนะ มันจะคลาดเคลื่อนได้ มา ได้ 0.02 โมล เอาละค่ะ โจทย์ต้องการอยากจะรู้ความดันย่อย ของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ บรรทัดต่อมาโจทย์บอกอะไรมาอีกอะเขาบอกว่าถ่ายเทไนโตรเจนที่ไม่ทำปฏิกิริยาในลูกโป่ง แล้วลูกโป่งพองขึ้น 0.15 ลิตร แล้วก็อุณหภูมิความดันเท่านี้ ความดันย่อยของซัลเฟอร์ไดออกไซด์มีค่าเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือ เราก็ใช้สูตรเดิมค่ะ PV เท่ากับ nRT นะ แต่คราวนี้เนี่ย P ที่เราจะได้มาในบรรทัดที่ 2 นี้ เขาบอกว่าเป็นตัว P ของลูกโป่งที่พองขึ้นนะคะ เมื่อเติมแก๊สไนโตรเจนเข้าไป 0.15 ลิตร P เท่าไหร่ P ไม่เท่ากันอีกนะคะ 1.2 ATM จากนั้นนะคะเราจะได้ N ออกมา N ตัวนี้จะต้องเป็น N ของไนโตรเจนนะจ๊ะ เมื่อถ่ายแก๊สไนโตรเจนก็ต้องเป็น N ไนโตรเจนนะ ต้องเป็น N ไนโตรเจนอ่ะไนโตรเจนมาค่ะ แล้วเราก็จะได้ 0.0821 คูณด้วย อุณหภูมิ 50 เลยเหรอ โอ้ สูงขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย นะ นี่ค่ะ อุณหภูมิ 50 ค่อยๆไป บอกกับตัวเอง ก็บอกแล้วครูนัทข้ามเถอะ เจออย่างนี้ ขัดจมูกจังเลย <laughs> โควิดหรือเปล่า <laughs> นะ ค่อยๆไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราเจออะไรเราก็ค่อยๆทำ สูตรเราก็มีนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆไปทีละ step 0.15 ก็จะกลายเป็น 0.18 0.18 แล้วก็หารด้วยอะไรอ่ะ แล้วก็หารด้วย 0.18 คูณ โอ้ย หาร เอ้า 0.18 หารด้วย 0.0821 แล้วก็คูณด้วย 50 บวกด้วย 273 มา ทศนิยมมาล้วนๆเลย อันนี้หารกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น N ไนโตรเจน ตืดๆนะคะ N ไนโตรเจนของครูก็จะได้ออกมาเป็น N ไนโตรเจนออกมาได้ 0.0067 อ้าว ครูนั้นเขาอยากจะรู้ความดันนะคะ ครูจะหา N อะไรเยอะแยะ <laughs> ครูจะหา N อะไรเยอะแยะเนี่ย N ครูนี่ไปไกลแล้วเนี่ยนะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าเวลาเราเจอโจทย์อะไรคิดอะไรไม่ออกแล้วมันต้องใช้เวลาน้อยๆก็ค่อยๆไปนะคะ สูตรเดียว PV เท่ากับ nRT อย่างน้อยวันนี้ได้สูตรนี้แน่ๆนะ มากลับมาค่ะ เราได้ N อะไรมาแล้ว ก็ในเมื่อเราได้ N มาตั้งเยอะแยะ เราก็ต้องได้ N อีกตัวหนึ่งแล้วล่ะ ตอนนี้ NT ของเราก็คือ 0.02 เราอยากจะรู้ N ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วตัวนี้ N ของไนโตรเจนก็คือ 0.0067 นะ ก็คงไม่ยากนะคะ ในการหา N ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เราจะได้ออกมาเป็น 0.02 ลบ 0.0067 ปั๊บ ออกมาได้ 0.0133 อุ้ยเลขไม่สวยเลย ถ้าเกิดในโจทย์จะใจร้ายแบบนี้หรือเปล่านะคะ ในโรงเรียนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะอ่ะ คราวนี้มาสู่ขั้นตอนที่เรากำลังจะแทนค่าแล้วนะ ในเรื่องของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ หายใจเข้าลึกๆค่ะ เปิดเพลงและเต้นทำไมก่อน คิดอยู่ไง <laughs> คิดอยู่ ให้เวลาคิดด้วยนะคะ นะ เมื่อกี้คิดด้วยไง แล้วก็เต้นไปด้วยนะ อ่ะ สรุปแล้วนะคะ เราสามารถทำแบบนี้ได้ นักเรียนรู้ไหมว่า ถ้าเกิดเราอยากจะหาความดันย่อยนะคะ ครูใช้ P dat นะคะ ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์หลังผสม เราสามารถหาได้จากความดันรวมค่ะ แล้วก็เท่ากับ N ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์หารด้วย N รวมค่ะ นี่ตัวนี้ทำได้นะคะ ทำได้ เอามาจากไหนอีก PV เท่ากับ nRT เหมือนเดิม ย้ายฝั่งเฉยๆนะคะ ก็จริงๆก็มาจาก PV เท่ากับ nRT นั่นแหละ แต่ว่าเราตัดออกแล้วก็เลยเหลือแค่ตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์แล้วก็ตัวความดันแล้วก็โมลนะคะ มาพอได้แบบนี้เสร็จเราอยากจะรู้ P ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ความดันนะคะ ความดันรวมของเราก็คือเอาตั้งแต่ตอนที่มันผสมกันไม่ใช่ของไนโตรเจนนะคะ เอาความดันรวมเลยนะก็คือ 1 ATM นะจากตอนแรกเลย เอาตอนที่ผสมกันเลยนะ แล้วไปต่อที่ซัลเฟอร์ไดออกไซด์คือ 0.0133 ส่วนด้วย N รวมนะคะ 0.02 เราก็จะได้ตัวเลขนั้นออกมา 0.00133 หารด้วย 0.02 ออกมาได้ 0.665 จ้า โอ้ยครูนะดูมันได้ 67 ก็แบบนะ คือบางทีอะเราก็คาดเคลื่อนกันบ้างแหละนะ เครื่องคิดเลขของใครของมัน แต่อย่าคาดเคลื่อนไปเป็น 10 ไปเป็น 1 อย่างเงี้ยไม่ได้ 67665 ก็ใกล้เคียงนะคะ เน้นว่าใกล้เคียงจ้ะ บอกแล้วนะคะ นิยามเดียวเลยในเรื่องนี้ก็คือค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป คิดอะไรไม่ออก PV เท่ากับ nRT ไว้ก่อน ครูนัทอยากจะรู้ว่าที่มามีคนถามเหมือนกับมีเสียงพายกระซิบมาบอก ครูนัทขาสูตรนี้มายังไงนะ เอาเขียนให้ดูหน่อยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ สูตรนี้ก็มาจากสิ่งเดิมเลยค่ะ ก็คือ PV ส่วนด้วย nRT นะ แล้วก็ PV ส่วนด้วย nRT เหมือนเดิมแหละ อยู่แค่นี้ อันนี้รวม อันนี้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ อะไรเหมือนกันก็ตัดกัน R กับ T เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ตัดกัน V กับ V ปริมาตรในแบบองค์รวมเดียวกัน <laughs> องค์รวมเดียวกันนะคะ ตัวนี้ครูเขียนเป็น TT แล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วก็ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วครูนัทก็ย้ายมาให้มันแบบดูดี P ของซัลเฟอร์ แล้วก็ P ของ T แบบเนี้ยดูดีขึ้นไหมล่ะ ไม่ค่ะ เอาแบบที่ทำเหมือนเดิมดีกว่านะคะ <laughs> เนี่ยก็ย้ายมานะคะ ก็ได้เหมือนเดิม ก็อย่างที่บอกค่อยๆไป และถ้าเกิดใครที่อยากจะให้ทำโจทย์อะไรแบบเรียวๆแบบนี้นะคะ ก็ส่งโจทย์มา ขอร้องว่าพิมพ์มาให้ด้วยจะดีมากนะ พิมพ์ใน Word ครูจะได้เอามาแปะแล้วก็เอามาเฉลยให้แบบนี้ ในทุกๆวีคเราจะได้เจอกันนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ฝากคอร์สนี้ไว้ด้วย เผื่อใครสนใจทฤษฎี ไปแล้ว <laughs> จะพูดอะไรต่อ ไปแล้ว บ๊ายบาย